บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวก็บ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ รายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่หกพฤษภาคม เมื่อวานนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมได้ไปร่วมในพิธีมงคล ที่วัด มณีวนาราม เนื่องใน วันเจริญอายุวัฒนมงคล ของ ท่านเจ้าคุณพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าอาวาสวัดมณีวนารามวัดป่าน้อยเราเนี่ยแหละครับ หรือเรียกกันภาษาชาวบ้านนะครับว่าเป็นวันครบรอบวันเกิด ของท่านเจ้าคุณพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัด ท่านปีนี้อายุก็ครบ ห้าสิบเจ็ดปีนะครับ เมื่อวานนี้ ท่านเจ้าคุณท่านพระเทพวราจารย์ท่านก็ได้ จัดเป็น พิธีที่ ไม่ได้จัดมาหลายปีนะครับเนื่องจากติด สถานการณ์เรื่องของโควิด แต่ว่าเป็นการจัด เพื่อทำบุญในวัน เจริญอายุวัฒนมงคลของท่านเจ้าคุณ โดยในพิธีนั้นเนี่ยก็มี การ มอบถวายเงินเป็นเข้ากองทุน สงฆ์อาพาธนะครับของทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ซึ่งก็ได้นิมนต์ท่านเจ้าคณะอำเภอมา ทุกอำเภอเลยนะครับหรือผู้แทน แล้วก็ทางท่านเจ้าคณะจังหวัดพระเทพวราจารย์ท่านก็ มอบเงินกองทุนสงฆ์อาพาธ อำเภอละ ห้าพัน บาท ยี่สิบห้า อำเภอรวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทด้วยกัน แล้วก็ในการกิจกรรมที่สองครับเป็นการมอบทุนเล่าเรียนหลวงนะครับจำนวน สามหมื่น บาท แล้วก็กิจกรรมต่อมาเป็นการมอบเงินให้กับ โรงพยาบาลสี่แห่งด้วยกันนะครับ ได้แก่โรงพยาบาลสรรพประสิทธิประสงค์นะครับโรงพยาบาลห้าสิบพรรษา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม โรงพยาบาลวารินชำราบนะครับ โรงพยาบาลละ สามหมื่น บาทนะครับรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทด้วยกัน นอกจากนั้นแล้วท่านเจ้าคุณท่านได้ ทำบุญโดย มอบ เงินให้กับมูลนิธิวัดป่าน้อยนะครับ สองหมื่น บาท ให้กับโรงเรียนอุบลวิทยากรนะครับ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้เด็กๆในโรงเรียนอุบล วิทยาการวิทยากรเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสามทุนด้วยกันทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมทุกรายการแล้วเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการมอบเงินให้กับกองทุนสงฆ์อาพาธ ทุนเล่าเรียนหลวง มอบให้โรงพยาบาลมอบให้มูลนิธิ วัดป่าน้อยแล้วก็โรงเรียนแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน หนึ่งร้อยสามทุนด้วยกัน รวมเป็น เงินทั้งสิ้นเนี่ย สี่แสนแปดพัน บาทด้วยกันครับ อันนี้เนื่องในวันเจริญอายุวัฒนมงคลของท่านเจ้าคุณ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าในทุกปีเนี่ย หรือแม้กระทั่งปีที่เกิดโควิด สองสาม ปีที่ผ่านมา ถึงแม้จะไม่ได้จัดงานเนี่ยแต่ท่าน ท่านเจ้าคุณก็ได้ มอบเอาเงินไปมอบให้กับ ในที่ต่างๆตาม ตามที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับเป็นประจำอยู่ทุกปี ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ท่านเจ้าคุณก็บอกว่า ถึงแม้จะเป็นเงินที่ไม่มากมายนักนะครับ แต่เป็นน้ำจิตน้ำใจ เป็นความประสงค์ ที่ท่านเจ้าคุณท่านอยากจะ ทำเพื่อ ให้กับผู้อื่นที่ ถือว่าเป็นการทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้าน นะครับแต่ใน การทำบุญนั้นเนี่ยก็ มีหลากหลายด้วยกันมีทั้งเรื่องของทำบุญกับ ทางคณะสงฆ์เอง ทำบุญกับทางโรงพยาบาลนะครับทำบุญกับทางโรงเรียนนักเรียนต่างๆก็ถือว่า ก็เป็นอานิสงส์เนื้อนาบุญนะครับที่ เนื่องในวัน เจริญอายุวัฒนมงคล ก็ ขอ พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลก็ร่วมอนุโมทนากันนะครับ เป็นสิ่งที่ท่านเจ้าคุณท่านได้ทำบุญ แล้วเราทุกคนก็มีส่วนร่วมในการอนุโมทนา สาธุการแล้วครับเพื่อที่จะ ให้กับท่านเจ้าคุณด้วยนะครับเนื่องในวันเจริญอายุวัฒนมงคลในปีนี้ครบห้าสิบเจ็ดปีด้วยกัน ครับก็ขออนุโมทนาร่วมกันนะครับพ่อแม่น้องครับ สำหรับ ใน เมื่อวานนี้ที่ผมเล่าพ่อแม่น้องค้างอยู่นะครับในเรื่องของ การขับเคลื่อนพลังบวรเนี่ยนะครับเมื่อพูดถึงท่านเจ้าคุณแล้วเนี่ย ก็ต่อเนื่องเลยนะครับถือว่าการขับเคลื่อนพลังบวรวัดกับชุมชนที่ผมเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่าเป็นโครงการที่จังหวัด อุบลราชธานีของเราเนี่ยได้ขับเคลื่อนเพื่อที่จะดึงพลัง ที่เป็นพลังแต่โบราณมานะครับ พลังที่วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนพลังที่ชุมชนช่วยกันเกื้อหนุน วัด นะครับต่างฝ่ายต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อหนุนกันนะครับและทำให้เกิดความสุขขึ้นในชุมชนในสังคมขึ้น โดยโครงการที่ผมเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเมื่อวานนี้ก็เป็นโครงการที่จะเราจะ เริ่มทำพร้อมกันในวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่แปดพฤษภาคม ทำพร้อมกันทุกอำเภอเลยทั้งยี่สิบห้าอำเภอ แล้วก็จะเป็นการทำกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมเริ่มขึ้นก่อนเลย เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ แต่ละวัดก็ทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า จะพยายามรวบรวมแล้วก็เสริมกิจกรรมต่างๆเพื่อให้มีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเริ่ม <coughs> ทำพร้อมกันในวันที่แปด แล้วหลังจากวันที่แปดเป็นต้นไปเนี่ย การขับเคลื่อนพร้อมกันทั่วทั้งจังหวัดเลยนะครับก็จะ ดำเนินการเพื่อที่จะให้ชุมชนสังคม โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางเนี่ยก็จะได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน สร้างความสุข พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเพื่อให้เกิดความสุขอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่วันนี้จะขอ เอ่อนำมาบอกเล่าพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะขับเคลื่อนโดยพลังบวรเช่นเดียวกัน กิจกรรมนั้นก็ได้แก่เรื่องของ การ ขับเคลื่อน หนึ่งตำบลหนึ่งวัดหนึ่งคลังยาและอาหารชุมชน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วัชโรภาสนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อนะครับที่มีการขับเคลื่อนนี้จริงๆแล้วการขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ย ท่านเจ้าคุณพิพัฒน์ท่านได้ ขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนู่นแหละครับ ร่วมๆ เจ็ดแปด ปีมาแล้วเนี่ยแหละครับ ก็มีการทำเกี่ยวกับเรื่องคลังยาและคลังอาหารเนี่ย โดยท่านเจ้าคุณก็มองเห็นว่า ในชุมชนเนี่ยมีขณะนั้นเนี่ยมีเรื่องของโรคระบาด เรื่องของโควิด ในเวลาต่อมาด้วยนะครับแล้วก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องของคุณภาพชีวิต เรื่องของผู้ยากไร้นะครับการทำแหล่งอาหารเพื่อมาแบ่งปันกันการปลูกข้าว การปลูก พวก มันพวก สิ่งที่เป็น พืชผักสวนครัวนะครับ หรือแม้กระทั่ง มะละกอนะครับที่เป็นอาหารประกอบอาหารประจำวันเนี่ย ก็ปลูกเพื่อที่จะนำไป ให้กับ ชุมชนต่างๆหน่อไม้ต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท่านก็ทำแม้กระทั่งหน่อไม้เนี่ย นำไปเป็นของที่จะ มอบให้กับผู้ที่มา ในงานฌาปนกิจด้วยนะครับอันนี้ก็แทนที่จะให้เป็น หนังสือหรือสิ่งอื่น อันนี้ก็ให้เป็นของที่รับประทานได้เลยนะครับทำนองนี้เป็นต้นทำมาตั้งนานแล้ว ซึ่งศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อเนี่ย ก็มีพื้นที่ที่มีทั้งโคกหนองนาด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องของคลังยาคลังอาหารเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะนำเข้ามาทำใน เรื่องการขับเคลื่อนเรื่องบวรกับชุมชนนี่แหละครับ โดย ก็จะให้หนึ่งตำบลก็จะคัดเลือกอย่างน้อยนะครับมีมากกว่านี้ก็ได้ อย่างน้อยมีหนึ่งวัดในหนึ่งตำบลนั้นเนี่ยที่จะเป็นคลังยา ยาในที่นี้ก็หมายถึงยาสมุนไพรครับพ่อแม่พี่น้องครับสมุนไพรไทยนี่แหละครับ ที่ปลูกแล้วอาจจะมีการต่อยอดแปรรูปด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้กันเองในชุมชน และถ้า เหลือมีสามารถทำในเชิงการค้าการขายได้เนี่ยก็จะ ส่งไปจำหน่ายได้ด้วยนะครับใช้ในชุมชนก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นยาหม่องยาน้ำยาทาต่างๆนะครับสารพัดอย่างเนี่ย ก็สามารถใช้ สมุนไพรที่ปลูกอยู่ในพื้นที่ อาจจะคัดเลือกเป็นพื้นที่ป่าชุมชนก็ได้ หรือจะคัดเลือกเอาวัดในบริเวณหนึ่งบริเวณใดของวัดส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสม หรือเป็นที่สาธารณะประจำหมู่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งที่จะสร้างทั้งเรื่องของยาแล้วก็อาหารด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับ การน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และการสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยนะครับ การปลูกพืชผักสวนครัว ก็ลดรายจ่ายได้เห็นเห็นเลยนะครับแต่ละวันแต่ละมื้อที่เราต้องไปซื้อไปหามาเนี่ย ถ้าเราปลูกเองได้เนี่ยก็ประหยัดไปมื้อละยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบบาทเลยนะครับถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็ประหยัดได้เยอะ ก็เมื่อลดรายจ่ายนะครับเราก็เก็บเงินเก็บสตังค์ส่วนนั้นได้ก็เป็นการ ออมไปอย่างเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ลดรายจ่าย แล้วก็ถ้ามีเหลือมากพอสามารถเพิ่มเป็นรายได้ได้ด้วยในในการจำหน่าย รวมถึงเรื่องของคลังยาก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องสมุนไพรต่างๆก็เป็นการนำเอาสมุนไพรมารักษาโรค โดยมีตำรับโบราณตำรับยาโบราณอยู่แล้วนะครับก็สามารถมาทดแทนยา สามัญที่เป็นยาฝรั่งได้นะครับก็ ใช้ควบคู่กันไปแล้วครับพ่อแม่น้องครับอันนี้คือคือสิ่งที่ เป็นโครงการสำคัญ สมุนไพรเนี่ยนะครับ ที่ ป่าดงใหญ่วังอ้อเนี่ยที่ท่านเจ้าคุณพิพัฒน์ได้ทำเนี่ย มีทั้งชนิดที่สามารถนำมาป้องกันรักษาโรคได้ตั้งแต่การแช่มือแช่เท้านะครับการพอกหน้าการทำสปา การประคบการอบการทาการนวดต่างๆเนี่ย สามารถเอามาประยุกต์ได้ทั้งสิ้นเลยโดยใช้สมุนไพรพื้นบ้านประจำถิ่นนี่แหละครับแล้วก็ปลูกกันอยู่โดยทั่วไป แล้วก็สามารถนำมาเสริมในเรื่องของสุขอนามัยของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่วันนี้ผม กราบเรียนพ่อแม่น้องเพื่อให้ได้รับทราบถึงกิจกรรมการขับเคลื่อน ดังกล่าวต่อไปนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พูดถึงฟ้าพูดถึงฝนแล้วในช่วงนี้เนี่ยนะครับ อากาศก็ เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับอากาศหนาวมาได้วันสองวัน ฝนตกก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนื่องจากพายุฤดูร้อนนะครับ คณะรัฐมนตรีท่านก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่าน คณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับที่จะขับเคลื่อน สิบสาม มาตรการด้วยกันที่จะรับมือ ทั้งช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงในกลางเดือนพฤษภาคมตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ แล้วก็รับมือต่อเนื่องต้องวางแผนเชื่อมโยงไปด้วยนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการจัดการน้ำฝนหรือฤดูฝนอย่างเดียว ต่อฤดูฝนเนี่ยก็จะต่อด้วยฤดูแล้งเลย แล้งปี หกห้าทับหกหก ก็ต้องบริหารจัดการควบคู่กันไปด้วย ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยการบริหารจัดการเช่นเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเนี่ย ถ้าเรามองเพียงเรื่องของอุทกภัยหรือเรื่องของน้ำฝนอย่างเดียวเนี่ยหน้าฝนอย่างเดียว เราก็จะมีการบริหารจัดการโดยการระบายทิ้งทั้งหมดเลย แต่พอ หมดหน้าฝนนะครับซึ่งเราก็รอดพ้นเรื่องอุทกภัยได้ก็จริง แต่พอเข้าสู่ฤดูแล้งเราไม่มีน้ำในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำเลย ดังนั้น ก็จะเป็นปัญหาในฤดูต่อถัดไปนะครับฤดูแล้งถัดไป ดังนั้นการบริหารจัดการจึงต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับต้องคิด ควบคู่กันไปตั้งแต่ฝนนี้และต่อด้วยแล้งหน้านะครับนี่คือสิ่งที่คณะรัฐมนตรี ท่านได้มีมติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดย สิบสาม มาตรการนะครับ ก็ เห็นชอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปขับเคลื่อนเลยนะครับตั้งแต่เริ่มของเรื่องของการชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมอุทกภัยต่างๆต้องบอกให้ได้ครับว่าพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงแล้วจะได้ต่อไปด้วย การเตรียมการการป้องกันการ ซักซ้อมหรือการ เตรียมแก้ไขหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นหรือบรรเทาสิ่งที่เกิดขึ้นให้มันเสียหายน้อยที่สุดนะครับนี่คือการชี้เป้า รวมถึงในพื้นที่ลุ่มต่ำจะต้องทำอย่างไรนะครับเพราะว่าน้ำที่ลุ่มต่ำเนี่ยน้ำก็มาทุกปีนะครับ การที่จะทำให้เสียหายน้อยที่สุดทำอย่างไร ทั้งเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทางการเกษตร การทบทวนการบริหารจัดการนะครับในเขื่อนในอ่างอย่างที่ผมกราบเรียนครับต้องบริหารทั้งหน้าฝนและแล้งหน้าด้วย การปรับปรุงอาคารบังคับน้ำต่างๆที่อาจจะมีประตูน้ำชำรุดนะครับหรือ อุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆก็ต้องดูต้องซ่อมกัน การขุดลอกการกำจัดผักตบกำจัดสิ่งกีดขวางลำน้ำนะครับที่อาจจะทำให้การระบายน้ำเป็นไปได้ช้านะครับก็ต้องมีการ ทำแต่เนิ่นๆการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆนะครับที่จะ มีความพร้อมไว้ไม่ใช่ว่ามีเครื่องจักรแต่ว่า พอจะใช้งานจริงๆแล้วก็ชำรุดนะครับไม่สามารถใช้งานได้ ก็ต้องจัดเตรียม แล้วก็แผนเผชิญเหตุต่างๆก็ต้องเตรียมต้องซ้อมกันด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ เมื่อมีเหตุเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ย จะได้รู้ว่าใคร ต้องทำอะไร แล้วก็มากน้อยแค่ไหนใช้ทรัพยากรอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมทั้งแผนเตรียมทั้งการฝึกซ้อมด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ คณะรัฐมนตรีท่านได้ เห็นชอบแล้วก็ได้ให้ทุกหน่วยงานเนี่ย ไปเตรียมการเพื่อที่จะรับทั้งเรื่องของ อุทกภัยที่จะ เข้าสู่หน้าฝนในเดือนพฤษภาคม แล้วก็รับทั้ง เมื่อหมดหน้าฝนแล้วก็จะสู่ฤดูแล้งก็ต้องมีน้ำเพียงพอสำหรับในฤดูแล้งถัดไปด้วยนะครับ ก็นำเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาเพื่อให้พ่อแม่น้องได้รับทราบแล้วก็เตรียมการที่จะ รับมือกับเรื่องนี้โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับ กลับไปที่เรื่องของโควิด สิบเก้า ครับพ่อแม่น้องครับ วันนี้ประเทศไทย ก็ผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้ ก็ยัง คงทรงอยู่นะครับ เก้าพัน กว่าคน ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ครับ แต่ที่เห็นชัดเจนเมื่อวานนี้คือผู้เสียชีวิตครับจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตห้าสิบสี่ท่านด้วยกัน จากเดิมก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับต่ำกว่าร้อยมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับแต่เมื่อวานนี้เนี่ยลดต่ำลง ห้าสิบสี่คนด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับรวมถึงผู้ป่วยด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังเป็นตัวเลขที่ยืนยันพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะครับในห้าสิบสี่คนผู้ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้ของประเทศไทยทั้งหมดทั้งทุกจังหวัดเนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับ เอ่อ มีห้าสิบสี่คนเนี่ยห้าสิบสามคนเป็นผู้สูงอายุกับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง รวมแล้วห้าสิบสามคนที่เสียชีวิตนะครับ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นกลุ่มทั่วไป ดังนั้นก็เป็นข้อมูลอีกวันหนึ่งนะครับที่ยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องว่า ผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังแล้วบวกกับผู้ที่ ฉีดวัคซีนไม่ครบ หรือไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยนะครับ จะเป็นความเสี่ยงที่เห็นได้ว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนี้เลยนะครับ ดังนั้นพ่อแม่น้องครับ ผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ย ให้สำรวจตรวจสอบเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละครับผู้สูงอายุ ถ้ายังไม่ได้ฉีดเข็มหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องฉีดได้แล้วนะครับพ่อน้องครับซึ่งยังมีอยู่จำนวนพอสมควรเลย ส่วนผู้ที่ฉีดสองเข็มแล้วยังไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ย โดยอาจจะเข้าใจว่าพอแล้วฉีดสองเข็ม จริงๆแล้วเมื่อทิ้งระยะเวลาสามเดือนสี่เดือนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฉีดเข็มกระตุ้นนะครับพ่อแม่น้องครับ ถ้าถ้าฉีดเข็มกระตุ้นแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันกลับมาดีเหมือนเดิมเลย แต่ถ้าทิ้งเข็มสองไปนานเกินไปเนี่ย เท่ากับภูมิกลับไปเป็นเหมือนกับยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับเพราะว่าเขาก็คุ้มคุ้มกันคุ้มครองแค่ในช่วงที่ ที่อยู่ในช่วงที่เขากำหนดเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย เมื่อตัวเลขออกมาอย่างนี้ทุกวันแล้วนะครับผมนำเรียนพ่อแม่น้องทุกวันเลยนะครับว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนี้ทั้งสิ้น ก็ต้อง หันมาลองดูเรื่องของวัคซีนให้ครบถ้วนเลยนะครับพ่อแม่น้องครับ ส่วนของจังหวัดอุบลนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้ตัวเลขก็ลดลงต่ำกว่า สองพัน คนนะครับเมื่อวานนี้ผู้ป่วยของจังหวัดเราเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คนก็ลดลงครับ และที่สำคัญผู้เสียชีวิตเมื่อวานไม่มีนะครับจากการรายงานไม่มี ไม่มีผู้เสียชีวิตก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับว่าผู้เสียชีวิต เอ่อเริ่มลดลง แล้วเมื่อวานนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ป่วยก็ต่ำกว่า สองพัน ก็เริ่มลงไปเรื่อยๆ ก็ขอให้เป็นอย่างนี้นะครับการที่จะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับ ในเรื่องของมาตรการส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ต้องเคร่งครัด เต็มพิกัดอยู่นะครับ ไม่ว่าตัวเลขจะเริ่มลดลงอย่างไรก็ตามถ้าเรา ละเลยกาดตกเมื่อไหร่เนี่ยตัวเลขดีดขึ้นมานั้นเลยนะครับพ่อแม่น้องครับ แล้วก็ภาพดีดขึ้นกันมากๆเนี่ยสถานการณ์ของประเทศก็จะกลับไปกลายเป็นการระบาดระลอกใหม่ซึ่งก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นอีกมากมายเลย ดังนั้นในเมื่อตัวเลขเริ่มลดอย่างนี้แหละครับเราต้อง เราต้องเหมือนกับเหมือนเป็นนักมวยเนี่ยครับ เห็นคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำแล้วต้อง เราก็ต้องไม่ประมาท ไม่ใช่ว่าผู้ต่อสู้เราต่อยจนผู้ต่อสู้เขาเซไปเซมาแล้วเนี่ยเหมือนเชื้อโรคเนี่ยครับเหมือนคนที่ติดเชื้อเนี่ยถึงแม้จะน้อยลงน้อยลงทุกวันแล้วเนี่ย ถ้าเราประมาทเดินเข้าเดินเข้าเข้าไปเนี่ย คู่ต่อสู้เขาสวนหมัดมาหมัดเดียวเราน็อกเลยนะครับพ่อแม่น้องครับดังนั้นเนี่ย เอ่อเราต้องไม่ประมาท ยิ่งตัวเลขลดลงลดลงเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยเรายิ่งต้องระมัดระวังป้องกันตัวอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ จนกระทั่งทำให้เขาเป็นศูนย์ให้ได้ ต้องน็อกไอ้คู่ต่อสู้ให้ได้ก่อนนะครับถึงจะ ยกมือยกไม้วางหมัดลงได้นะครับลดการ์ดลงได้ทำนองนี้นะครับก็ต้องวันนี้ต้องย้ำพ่อแม่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ ทำให้ ผู้เสียชีวิตลดลงจนกลายเป็นโรคประจำถิ่นได้ แล้วเมื่อนั้นเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องก็จะ เปิดกว้างมากขึ้นนะครับการผ่อนคลายก็จะมีมากขึ้นภายใต้ การ ใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่นะครับซึ่งเราจะไม่ลดละหรือเว้นการมาตรการส่วนบุคคลอย่างเด็ดขาดเลยนะครับพ่อแม่น้องครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วครับพ่อแม่น้องครับพอกันใหม่ในวันจันทร์เด้อพ่อแม่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี